กำลังถ่ายทอดสด มาแล้วค่ะ ดีใจมากเลยมาสักที อ่ะครูเริ่ม stream แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนพวกเราไปเช็คไปเข้าไปดูได้ วันนี้วันที่ ถามรอบที่ 80นักเรียนช่วยคุยกับครูหน่อยค่ะ อ่ะ ธนพล ชื่อเล่นอะไรคะ
เศรษฐีครับ
เซน
เศรษฐี
เศรษฐี โอเค ครูกำลังฟังไม่ออก ชื่อเล่นเศรษฐีจริงอะ สุดยอดครูไม่เคยเห็น ธนภูมิ ชื่อเล่นอะไรคะ ภูมิ อะไรใครว่าเพื่อนเดี๋ยวโดน ณัฐพล ชื่อเล่นอะไรคะ นัท นัทเข้ากลุ่ม Google Classroom ยัง อ้าว ใครยังไม่เข้ากลุ่ม Google Classroom นี่คือโค้ดนะคะของห้องพวกเรา เข้ามาเพื่ออะไร เพื่อเช็คชื่อ นี่นะคะ ครั้งที่แล้วที่ครูเช็คชื่อนี่ อ๋อ ครั้งที่แล้วครูเช็คชื่อใน stream เนาะ ไม่เป็นไร อ่ะปฐมพรไปคะแนนชิ้นงาน ทำอะไรให้ทำครูก็จะตรวจสมุด